เด็กเต้นของใช้ของฉัน เด็กเพลิดเพลินกับการไปโรงเรียนแสนสนุก ของใช้ของฉัน มีขนแปรงและด้ามเรียกแปรงสีฟัน ฉันใช้มันแปรงฟันทุกวัน เป็นสีสีเขาเรียกว่าหวี ฉันใช้มันหวีผมทุกวัน หมวกของฉันไว้ใส่บนหัว เอาไว้เช็ดเหงื่อเรียกผ้าเช็ดหน้า แก้วน้ำเอาไว้ใส่น้ำกระเป๋านักเรียนไว้ใส่หนังสือ ใช้เสร็จแล้วอย่าลืมเก็บกัน ใช้เสร็จแล้วอย่าลืมเก็บกัน